ปู่บุญนี่เก่ง วัดบ้านหมากมี่เนี่ย ท่านอายุนะอายุ90กว่านะ90กว่าอีตอนที่ท่านนะคือหลวงปู่บุญเนี่ยตอนที่ท่านดำรงขันอยู่เนี่ย ถึงอายุท่านจะมากนะแต่ท่านก็ช่วยงานวัดตลอดนะ จะเห็นว่า ตอนนั้นนะท่านเริ่มชราแล้วเนี่ยท่านยังแบกไม้อยู่เลยนะ ยังแบกไม้ช่วยในการก่อสร้างในการอะไรนะทำเสนาสนะของวัดอยู่เลยนะ ท่านมีความเมตตาสูงมากองค์นี้แล้วก็ร่ำเรียนวิชามานะจากหลายเกจิอาจารย์อยู่เหมือนกัน นะที่นั่นก็มีสิมเก่าด้วยนะไม่รู้ว่าท่านได้ไปดูสิมเก่าหรือเปล่านะมีสิมเก่าอยู่ด้วยนะหลวงปู่บุญเนี่ยผมบอกให้มีตอนที่ท่านละสังขารเนี่ยนะครับเขาได้นะผ่านไป นานแล้วเหมือนกันนะเขามาเปลี่ยนจีวรเปลี่ยนอะไรให้ท่านปรากฏว่าพอเปิดออกมาตกใจหน้าท่านเนี่ยจากพระสูงอายุกลายเป็นหน้าเหมือนกับหน้าเปลี่ยนไปเหมือนหนุ่มๆอ่ะ เหมือนหนุ่มๆเหมือนคนละคนกับท่านเลยหน้าท่านเปลี่ยนไปมากเลย หลวงปู่บุญวัดบ้านหมากมี่เนี่ย แล้วเป็นพระที่ จะบอกว่าเป็นพระนักเทศน์เป็นพระ ให้กำลังใจศิษย์ดีมากผมเคยไปเจอท่านนะ ท่านให้กำลังใจลูกศิษย์นะ โอ้โห นะคือเขามากันครอบครัวใหญ่เลยนะมากันหลายคนเลยนะครอบครัวใหญ่ ดูสีหน้าสีตาของแต่ละคนเนี่ยอยู่ในความเศร้าทั้งหมดเลยนะเพราะว่าอะไรลูกชายนะลูกเขาเนี่ยเพิ่งโดนรถชนเสียชีวิต นะปรากฏว่ามาหาหลวงปู่บุญด้วยความเศร้าสร้อยมาแล้วก็ปรึกษาท่าน ท่านพูดนะท่านพูดท่านเทศบอกกล่าวแป๊บเดียวอ่ะ หัวเราะยิ้มกันหมดนะ จากคนที่เศร้าสร้อยเนี่ยหัวเราะและยิ้มกันหมดเลยนะ เนี่ย นี่คือหลวงปู่บุญวัดบ้านหมักมี่นะ นั้น ที่ท่านถามผมว่า นะ ที่ท่านถามผมว่า นะได้เหรียญมหาปราบมาเนี่ย นะ เก่งนะท่านเก่งทางด้านไหนนะเหรียญมหาปราบมันก็รู้อยู่แล้วนะปราบสิ่งไม่ดีปราบอะไรอัปมงคลแล้วก็นะครับนะ ศัตรูหมู่มารอะไรต่างๆเนี่ย นะ แล้วถามว่านะท่านเก่งด้านไหนนะท่านเก่งนี่แหละเรื่องเมตตามหานิยม นะเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัยนี่ผมถือว่า นะดีฮะนะที่คุณไปได้มาเนี่ยคุณอ่านนะตามนั้นนะตามนั้นนะไม่เลยไปหน่อยอ่ะเข้าตาลสุม นะไปหาหลวงปู่เร็ววัดหนองโนนะเส้นเดียวกันฮะ เส้นเดียวกันเส้นนั้นน่ะ นะเส้นนั้นเนี่ยคุณนะคุณหาหลวงปู่บุญวัดบ้านหมักมี่เสร็จนะคุณก็ ไปต่อเนี่ยนะไปที่วัดหนองโน อยู่ที่อุบลราชธานีไปกราบนะพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่นั่นแล้วก็ไปขอพรหลวงปู่ เร็ววัดหนองโน นะแล้วก็เลยไปนิดนึงอย่าเพิ่งกลับไปกราบสรีระสังขารของหลวงปู่ยาท่านสวนวัดนาอุดมไหนๆไปแล้วผมไม่รู้ว่าท่านไปจากไหนนะ ท่านไปจากจังหวัดไหนหรือท่านอยู่จังหวัดนั้นแล้วก็ไปที่อุบลนะคุณพิชนาธคุณอยู่ที่ไหนฮะคุณไปเที่ยวอุบลใช่ไหม นะไปเที่ยวอุบลใช่ไหม นะถ้าไปเที่ยวอุบลแล้วได้มีโอกาสไป วัดบ้านหมักมี่นะเลยเข้าไปหน่อยครับนะเลยเข้าไปหน่อย นะ ท่านจะได้ไปกราบ นะหลวงปู่เร็ววัดหนองโน